ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ มีรายงานของบริษัทโกโกลุกซึ่งเป็นเจ้าของแอป Who's Call นะคะ รวบรวมสถิติในปี 2566 ค่ะ พบว่าคนไทยถูกมิจฉาชีพหลอกลวงเพิ่มมากขึ้นจากปี 2565 กว่า 18% รวมแล้ว 79 ล้านครั้งค่ะ เป็นสายโทรเข้ามาก่อกวน 20 กว่าล้านครั้ง เพิ่มขึ้นมา 22% จากปี 2565 เป็นข้อความหลอกลวง 58 ล้านกว่าข้อความค่ะ เพิ่มขึ้นมา 17% เท่ากับว่าคนไทย 1 คนต้องรับ SMS ที่น่าสงสัยเฉลี่ยแล้วเนี่ยสูงมากที่สุดในเอเชียนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกสทช.ก็ถูกร้องเรียนเข้ามาด้วยว่า ขอให้ไปตรวจดูหน่อยว่าปัญหาการหลอกลวงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไปสอดคล้องกับเสาสัญญาณตามแนวชายแดนเป็นปัจจัยหนุนเสริมอาชญากรรมเหล่านี้หรือไม่ค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ กสทช.ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ ซึ่งอยู่บริเวณแนวชายแดนไทย-เมียนมา ในอำเภอพบพระและอำเภอแม่สอด รวมถึงที่อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากค่ะ เสาเหล่านี้คุณผู้ชมหันทิศทางไปที่เมียวดีที่รัฐกะเหรี่ยงของเมียนมาค่ะ เสาเหล่านี้เนี่ยกสทช.มีคำสั่งมาแล้วนะคะ ให้ผู้ให้บริการโครงข่ายเนี่ยต้องปิดสัญญาณ เพราะมีข้อร้องเรียนว่าสัญญาณจากฝั่งไทยเนี่ยอาจจะถูกส่งไปยังกลุ่มอาชญากรรมออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นบรรดาสแกมเมอร์ คอลเซ็นเตอร์หรือพนันออนไลน์หรือเปล่านะคะ ทีนี้เนี่ยกสทช.เขาก็เอาเครื่องมือตรวจวัดสัญญาณไปตรวจสอบด้วยค่ะ ไม่พบสัญญาณ เพียงแต่ว่าเสามันยังอยู่ค่ะ ผู้ให้บริการก็บอกว่าก็ปิดสัญญาณตามคำสั่งกสทช.ไปแล้วแต่ยังไม่ได้รื้อถอน ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่บรรดาโอเปอเรเตอร์ต่างๆ จะต้องส่งรายงานให้กับกสทช.ได้รับทราบข้อมูลด้วยค่ะ ทีนี้ตลอดแนวตั้งแต่บ้านช่องแคบ ในอำเภอพบพระไปจนถึงเขตอำเภอแม่ระมาดเนี่ยค่ะ ระยะทาง 90 กิโลเมตร มีเสาสัญญาณ 69 ต้นค่ะ ไทย PBS ก็ไปสำรวจเสาสัญญาณบางส่วน เอาข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ อย่างเสาสัญญาณโทรศัพท์ต้นนี้ค่ะ อยู่ในตำบลช่องแคบ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นที่ตั้งของเขตไทชางค่ะ อยู่ติดกับเขาเจ้าคะ เมืองช่องแคบอยู่ทางตอนใต้ของจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมานะคะ เมืองนี้เนี่ยไทชางเนี่ยเพิ่งจะเกิดขึ้นได้ไม่นานค่ะ มีอายุประมาณปีกว่าๆเท่านั้นเอง ชาวบ้านฝั่งไทยเขารู้จักกันอย่างดีค่ะ โดยระบุว่าผู้มีอิทธิพลในเขตไทชางเนี่ยชื่อว่าโกไซเป็นชื่อเป็น อาจจะเรียกได้ว่าเป็นผู้นำอันดับ 3 ของกองทัพกะเหรี่ยงพุทธประชาธิปไตย DKBA มีสายสัมพันธ์ที่แนบแน่นนะคะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือว่าในเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่ก็คงจะเป็นเรื่องหนึ่งค่ะ แต่สิ่งที่อาจจะกระทบกับคนไทยได้ก็คือ คนที่เขาเคยให้ความช่วยเหลือกับคนที่ได้รับผลกระทบจากเมืองนี้เนี่ยเขาให้ข้อมูลค่ะ เขาบอกว่าเคยไปช่วยผู้เสียหายหลากหลายสัญชาติค่ะ ถูกหลอกให้ไปทำงานที่นั่น อย่างครั้งล่าสุดเนี่ยเมื่อราวๆปลายเดือนมีนาคมมีชาวอูกันดา 23 คนก็ถูกหลอกไปทำงาน แล้วก็บอกว่าอยู่ที่นั่นถูกทารุณกรรมหลากหลายรูปแบบ และก็รวมไปถึงการถูกบังคับให้ทำงาน 18-20 ชั่วโมงต่อวันค่ะ
ที่ส่วนใหญ่ที่มาทำงานเนี่ยก็คือประเทศยากจนนะครับ อย่างอินเดีย อย่างศรีลังกา อย่างเนปาล บังลาเทศ เวียดนาม จีนนะครับ มันมีหลายประเทศอูกันดา อีธิโอเปีย นะครับ แล้วก็มีหลายประเทศนะครับ ที่เขามาทำงานแล้วก็โดนซ้อมทรมาน โดนไฟฟ้าช็อตเก็บในห้องมืด แล้วก็มีการลงโทษหลายรูปแบบครับ ก็คือบางครั้งเนี่ยเขาทำงาน 18 ชั่วโมงถึงเกือบ 20 ชั่วโมง คือคนผู้เสียหายเนี่ยเขาทำงานไม่ไหวบางคนเนี่ยมีหลอนมีแบบมันเกรงกลัวแบบคือเหมือนจะบางคน คือตัดสินใจฆ่าตัวตายก็มีบางคนก็แบบเกือบจะตายก็มี
ชาวบ้านให้ข้อมูลนะคะว่ามีกลุ่มทุนที่เริ่มเข้าไปปรับพื้นที่ในเขตไทชางเมื่อราวๆ1ปีค่ะจนมีสิ่งปลูกสร้างเกิดขึ้นมากมายมีโกดังเก็บเมล็ดข้าวโพดเตรียมส่งขายเข้าไทยมีเครื่องปั่นไฟสำหรับใช้ในเขตมีคาสิโนมีตึกอยู่จำนวนมากนะคะซึ่งเป็นที่พักของกลุ่มชาวจีนซึ่งในรายงานก็ยังระบุด้วยว่ามีมากนับพันคนค่ะมีพื้นที่ว่างอีกจำนวนมากที่อาจจะหมายถึงการเตรียมปรับพื้นที่เพื่อมีการก่อสร้างเพิ่มเติมสถาบันสันติภาพแห่งสหรัฐอเมริกา หรือ USIP ได้ออกรายงานออกมาเมื่อเดือนเมษายนพูดถึงเขตไทชางนะคะว่าตั้งขึ้นมาโดยกลุ่มผู้มีอิทธิพลชาวจีนที่เคยไปลงทุนอยู่ในสีหนุวิลของกัมพูชาค่ะนี่เป็นเมืองที่มีความน่าสนใจในขบวนการอาชญากรรมและขยายตัวอย่างรวดเร็วหลังการปราบปรามธุรกิจผิดกฎหมายในเขตปกครองตนเองโกก้างนะคะทีนี้เนี่ยทีมข่าวยังไปพบเสาสัญญาณโทรศัพท์ในฝั่งไทยบางจุดนะคะที่อยู่ตรงข้ามกับเมืองหวันหยาหวันหยาเราเคยเล่ามาแล้วนะคะว่าที่นี่เป็นฐานสแกมเมอร์อีกแห่งหนึ่งซึ่งพอเราวัดจากจุดที่ใกล้ที่สุดก็พบว่าเสาต้นนี้เนี่ยน่าจะอยู่ห่างจากหวันหยาไปแค่200 เมตรเท่านั้นค่ะหวันหยาอยู่ในเขตอิทธิพลของกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือ BGF นะคะอยู่ตรงข้ามกับตำบลแม่ตาวอำเภอแม่สอดค่ะซึ่งก็มีรายงานว่าที่นี่เนี่ยเป็นฐานสแกมเมอร์ซึ่งเกิดขึ้นมาราวๆ4 ปีแล้วนะคะมีหุ้นส่วนเป็นบริษัทที่เคยลงทุนอยู่ในสีหนุวิลเช่นเดียวกันร่วมกับอดีตผู้นำระดับสูงของกองกำลัง KNU ค่ะในรายงานของ USIP เนี่ยยังระบุด้วยว่าหวันหยาเป็นฐานคาสิโนยาเสพติดและกิจกรรมผิดกฎหมายอื่นๆนะคะนี่ก็เลยทำให้ปัญหานี้ใหญ่ค่ะเป็นเสาสัญญาณบางส่วนบนแนวชายแดนที่กินระยะทางยาวกว่า90 กิโลเมตรถ้าเรานับจากบ้านช่องแคบในอำเภอพบพระไปจนถึงบ้านวังผาอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากนะคะซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันมีปัจจัยที่น่ากังวลเพราะเสาอยู่ท่ามกลางการเกิดขึ้นใหม่ของเมืองในพื้นที่อิทธิพลกองกำลังต่างๆในเมียนมาซึ่งถูกจับตามองว่าจะเป็นฐานของการเกิดอาชญากรรมข้ามชาติด้วยหรือเปล่านะคะ